ประเทศไทยไม่เคยขาดแคลนผลไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็สามารถปลูกได้ค่ะ อย่างเช่นที่อุบลราชธานีนะคะ ก็มีเกษตรกรค่ะ ที่เมื่อก่อนเป็นอดีตนายทหารแล้วก็ผันตัวเองนะคะ มาปลูกสละน้ำผึ้งค่ะ บอกว่าสายพันธุ์นี้รสชาตินี้นะคะ จะเปรี้ยวอมหวานสามารถสร้างรายได้ให้เขาถึง ห้าแสน บาทต่อปีเลยทีเดียวนะคะ จะมีวิธีการอย่างไรเคล็ดลับการปลูกให้ได้ผลผลิตแบบนี้นะคะ มาติดตามในช่วงของพิกัดทำกินกันเลยค่ะ
สละเปลือกสีดำมีหนามพอให้เจ็บๆคันๆเวลาแกะเปลือก แกะเสร็จแล้วก็เจอเนื้อขาวนวลตะติ้งโหนง เห็นแล้วรู้สึกเปรี้ยวปากน้ำลายสอ น่ากินแท้ๆ นี่คือสละน้ำผึ้งของเกษตรกร จังหวัดอุบลราชธานี ที่ให้รสชาติเปรี้ยวหวาน จนทำเงินให้ได้นับแสนบาท สวนสละเงินแสนแห่งนี้ตั้งอยู่บ้านเกษตรพัฒนา ตำบลคำขวาง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นของร้อยตรีสิทธิพงษ์วงศิริ หรือหมวดแปร อายุ ห้าสิบหก ปี อดีตทหารสังกัดกรมทหารราบที่ หก กองพันทหารราบที่ สาม ค่ายสรรพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งลาออกจากราชการมาเป็นเกษตรกรอย่างเต็มตัว ผู้หมวดสิทธิพงษ์เล่าที่มาที่ไปเปลี่ยนจากการเป็นทหารมาสู่ชาวสวนสละว่าเมื่อสิบปีที่ผ่านมาถูกส่งไปปฏิบัติหน้าที่ภาคสนามที่จังหวัดปัตตานี และได้ลองชิมสละอินโดหรือสละน้ำผึ้งซึ่งเป็นผลไม้ประจำถิ่น รสชาติเปรี้ยวหวานถูกปากมาก และคิดว่าต้องถูกใจชาวอีสานแน่นอน เมื่อปฏิบัติหน้าที่ทหารครบตามกำหนด จึงซื้อต้นกล้าติดมือกลับมาปลูกที่บ้าน สามสิบถึงสี่สิบ ต้น พร้อมทดลองเพาะต้นกล้าสละอยู่นาน สามารถขยายพันธุ์ได้กว่า สองพัน ต้น จึงตัดสินใจลาออกจากราชการมาเป็นชาวสวนปลูกสละเต็มตัว
ผมมีโอกาสไปช่วยราชการสนามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ปีประมาณสี่เก้าห้าศูนย์นะครับผมไปอยู่ที่อยู่นราธิวาสสมัยปดีนะครับ ตำบลตะกาวะพอดีก็ไปชิมไปลองทานดูว่าลูกอะไรมันน่าอร่อยผมลองกินก็เลยติดใจว่ามันรสชาติมันเปรี้ยวหวานเนี่ยมันจะออกหวานอมเปรี้ยวนี่นะมันสุกพอดีนะครับมันสุกไปพอหอมๆนะครับ ทีนี้ ผมลองกินรสชาติมันไปได้นะครับเพราะว่ารสชาติมันอยู่แถวบ้านเราเนี่ยหรือ หรือคน คนทั่ว ประเทศไทยเนี่ยรสชอบมักรสเปรี้ยวหวานนะครับ วันนี้ผมปลูกมา ลองผิดลองถูกมา ก็ได้ผลนะครับ คือข้อสำคัญ คือเราไม่รู้ถ้าเรารู้เราก็มันง่ายนะครับคือเอาเกสรตัวผู้ไปผสมตัวเมียแค่นั้นเองครับ นะครับ เพราะ ทีนี้ได้ขายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ก็มาขยายโอกาสก็ ลาออกตุลาห้าห้าก็มาลงที่พื้นที่ตรงนี้พื้นที่ทำการก็ประมาณสี่ห้าไร่นะครับ สี่ห้าไร่ก็ปลูกประมาณสี่ห้าร้อยต้นนะครับ
นอกจากขายผลสละได้เงินแล้ว ยังขายเมล็ดพันธุ์และเพาะต้นกล้าขายได้ด้วย โดยผู้หมวดสิทธิพงษ์เล่าเคล็ดลับว่าการผสมพันธุ์ก็ไม่ยากเลยค่ะ ใช้เกสรตัวเมียกับตัวผู้มาผสมกัน จากนั้นเกิดเป็นหน่อ ก็นำไปปลูกทิ้งระยะห่างต้นละสามเมตร โดยสามารถปลูกแซมในสวนยางพารา หรือสวนผลไม้อื่นๆก็ได้ทำให้ได้ร่มเงาไว้บังแดด เพราะต้นสละไม่ชอบแดดแรง การรดน้ำก็รดเพียงให้ชุ่มทุกวัน ก็จะให้ดอกผลดีและแข็งแรงทนต่อโรค เรียกได้ว่าโตเร็วและเก็บเกี่ยวผลได้เร็ว เพราะอายุ สอง ปีก็เก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วค่ะ และต้นหนึ่งให้ผลหนักถึงประมาณ สิบ กิโลกรัมต่อปี และอายุต้นนานถึง ยี่สิบ ปี ส่วนราคานั้นขายที่หน้าสวนกิโลกรัมละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท ส่วนราคาต้นกล้าขายตามขนาดของอายุ แม้รายได้งาม แต่ก็ต้องดูกำลังว่าทำได้แค่ไหน ด้วยความที่ทำคนเดียว ทำให้ตอนนี้ปลูกลดลงจากเดิม สิบ ไร่ สองพัน ต้น เหลือเพียง สามถึงสี่ ไร่ ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ต้น แต่ถึงกระนั้นก็ยังสร้างรายได้รวมปีละกว่า ห้าแสน บาทเลยทีเดียวค่ะ
ขนาดตั้งซ้ายมือผมนี่ก็ราคา หกสิบบาทถึงแปดสิบบาทนะครับ อันนี้ก็ราคา สี่สิบบาทถึงหกสิบบาทนะครับ ราคานะครับพวกอะไรทุกอย่าง
ได้ยินอย่างนี้แล้วใครที่อยากมีรายได้เพิ่ม สละน้ำผึ้งจึงถือเป็นทางเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยนะคะ อย่างที่ผู้หมวดสิทธิพงษ์ได้ลองมาแล้ว และนี่คือเส้นทางทำกินที่วันนี้รสชาติเปรี้ยวหวานของสละสามารถสร้างรายได้หลักแสนให้เกษตรกรได้แล้ว พิกัดทำกิน นาว ยี่สิบหก รายงาน
ค่ะทำจริงลงมือปฏิบัติจริงแล้วก็ได้เงินจริงๆแล้วนะคะนี่เป็นตัวอย่างเกษตรกรค่ะที่ไม่อยู่เฉยแล้วก็ต่อยอดนะคะมีการเพาะต้นกล้าขายด้วยนะคะก็เรียกได้ว่าถือเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวและตนเองด้วยละค่ะ